ดังนั้นชื่อจริงๆเต็มๆของพระองค์เนี่ยพระองค์จะใช้คำว่าตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นี่คือชื่อพระศาสดาของเราเต็มๆนั้นให้เรามี ศรัทธา ที่ถูกต้องต่อพระศาสดาตรงนี้ รู้ความสามารถที่ถูกต้อง ด้วยการที่พระองค์บอกเอาไว้ด้วยตัวพระองค์เอง เราจะได้ทราบว่านี่คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์ และด้วยเหตุผล อีกหลายๆพระสูตรที่รวบรวมมาให้ในแผ่นพับตรงนี้ ที่เป็นเหตุผลที่พระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เอง ว่าทำไมจะต้อง ศึกษาและฟังคำของพระองค์เท่านั้น เพราะพระองค์บอกเพิ่มอีกว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคต สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟัง ไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและสำคัญไปว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอกลับไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน การที่ทำลักษณะอย่างนี้พระองค์บอกว่า คำของตถาคตจะค่อยๆอันตรธานหายไปจากโลก พระองค์เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์พวกทัสสารหะชื่ออานากะ กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิกษัตริย์ทัสสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้นพอตีไปอีกก็แตกอีกก็เอาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปอีกทำอย่างนี้ทุกคราวทุกคราวไปในที่สุด เนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น สุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา ความอันตรธานนั้นจะมีได้ด้วยอาการอย่างนี้